ดูการขับเคลื่อนโครงการ SML กันบ้างนะคะ โดยชาวบ้านบ้านบวกเป็ด ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้มีการประชาคมหมู่บ้าน ขอรับการสนับสนุนโครงการ SML จัดซื้อชุดงานจัดงานนอกสถานที่ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการจัดกิจกรรมของชุมชน หวังลดค่าใช้จ่ายจากการเช่า ขณะที่โครงการ SML ในยุคก่อน ก็ได้นำมาพัฒนาระบบประปาหมู่บ้าน และยังประโยชน์มาจนถึงปัจจุบัน รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ ถังเก็บน้ำดิบจากโครงการจัดทำระบบกรองน้ำประปาและขยายถนน เป็นสิ่งที่ชาวบ้านบ้านบวกเป็ดหมู่ที่สี่ ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ SML ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตร ด้วยงบประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท เพื่อกักเก็บน้ำกว่า สามสิบ คิว ผ่านไปเกือบ ยี่สิบ ปี ชาวบ้านที่นี่ยังคงใช้ประโยชน์จากน้ำถังนี้ในกิจวัตรประจำวัน สร้างรอยยิ้มให้แก่ชาวบ้าน เพราะมีน้ำที่สะอาดเพียงพอ และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ส่วนรถอีแตนคันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ SML ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เช่นกัน ด้วยงบประมาณ สามแสน บาท เพื่อใช้สนับสนุนกิจกรรมในชุมชน ทั้งการขนอุปกรณ์จัดงาน การขนทรายช่วงน้ำท่วม รวมถึงการดัดแปลงเป็นรถบุพชาติ เข้าร่วมเทศกาลร่มบ่อสร้างและหัตถกรรมสันกำแพง
รถอีแตนตอนนี้ยังใช้งานเป็นปกตินะครับ มีงานศพขึ้นบ้านใหม่แต่งงานก็ใช้บริการงานชุมชน งานร่ม เราก็ใช้รถอีแตนไปจัดทำเหมือนรถ ตกแต่งนะครับ ลูกขบวน ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้นำโครงการ SML มาปัดฝุ่นอีกครั้ง ชาวบ้านบ้านบวกเป็ดหมู่ที่สี่ ได้หารือถึงสิ่งที่ชุมชนต้องการ และได้ข้อสรุปว่าจะขอรับการจัดสรรชุดจัดงานนอกสถานที่ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน และส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เนื่องจากของเดิมที่มีอยู่ ทั้งโต๊ะ เก้าอี้ เต็นท์ รวมถึงพัดลม ได้ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ทั้งยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานของชาวบ้านในพื้นที่ จนต้องไปหยิบยืมชุมชนใกล้เคียง และเสียค่าใช้จ่ายในการเช่า
เราจะใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตามที่มติที่ประชุมได้เสนอขอรับก็เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลามีงานอะไรทีเนี่ยต้องไปหยิบยืมจากต่างหมู่บ้านมานะครับ จากต่างวัด ซึ่งมันก็เดี๋ยวนี้มันมันเป็นปัญหาที่ว่าชุมชนจัดงานแต่ละทีมันบุคลากรที่จะจัดเตรียมสถานที่อะไรมันก็ค่อนข้างยากละถ้าเรามีของไว้ใช้เป็นของตัวเอง ก็ลดค่าใช้จ่ายในการเช่าในการยืมของ พี่น้องในในหมู่บ้านและชุมชนครับ
หลังจากที่เราได้ของพวกนี้มาเนี่ยก็คงจะช่วยบรรเทา อ่า หนึ่ง เวลาคนไปร่วมงานมันก็จะเย็นสบายขึ้นนะ เก้าอี้ก็มีนั่งเพียงพอบางทีไปนั่งเก้าอี้หักก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันตรายเกิดขึ้นได้ แล้วก็ โต๊ะเราก็มีสำหรับเพราะว่าบางทีเนี่ยก็มีงานจัดเลี้ยงกินข้าวอะไรงานขาวดำเนาะเราก็ใช้เก้าอี้ใช้โต๊ะตัวเนี้ยจัดวางที่ทำเป็นที่กินอาหารเป็นอะไรของชาวบ้านได้
ขณะนี้ชุมชนบ้านบวกเป็ดได้นำส่งโครงการไปยังสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขาเขตหนึ่ง เพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณ สี่แสน บาท เนื่องจากมีประชากรกว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งจัดอยู่ในหมู่บ้านชุมชนขนาด L ตามที่รัฐบาลได้แบ่งงบประมาณตามขนาดของหมู่บ้านชุมชนไว้ สาม ระดับ ซึ่งหากเป็นขนาด S ประชากรไม่เกิน ห้าร้อย คน จะได้รับงบประมาณ สองแสน บาทและขนาด M ประชากร ห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน คน จะได้รับงบประมาณ สามแสน บาท โดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขตหนึ่ง ยังเปิดให้หมู่บ้านชุมชน ยื่นขอรับการสนับสนุนจากโครงการ SML ที่ส่งตรงโอกาสถึงชุมชน และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของรัฐบาลนะคะ ที่มีการขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นโครงการที่ส่งตรงถึงชุมชน
อืม
แล้วก็เพื่อให้ชุมชนได้ประโยชน์อย่างแท้จริงด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งอย่างที่เราเห็นไม่ใช่แค่รายงานในวันนี้แต่ว่าในช่วงก่อนหน้านี้เราก็มีรายงานในเรื่องของประโยชน์จากชาวบ้าน
ค่ะ
ประโยชน์ของชาวบ้านที่ได้รับจากโครงการ SML มาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่
ซึ่งโครงการ SML ก็ถือว่าให้ประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ในระยะยาวด้วยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งการจัดสรรงบประมาณก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ว่ามีการแบ่งออกเป็น
ค่ะ
สาม ระดับตามขนาดชุมชนก็คือมี
ใช่ค่ะ
S มี M แล้วก็มี L ใช่ค่ะ
เอ็มแอลอืม
ซึ่งในส่วนของการพิจารณาเนี่ยก็จะมีการพิจารณา
ค่ะ
เอ่อ ในส่วนของผ่านคณะอนุกรรมการต่างๆด้วย ซึ่งหากผ่านการพิจารณาแต่ละชุมชนค่ะ
อืม
ก็จะได้รับการจัดสรรงบประมาณ
ค่ะ
แล้วก็ลงไปยังชุมชนเพื่อให้ประชาชน เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ของประชาชนให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในเรื่องของที่คุณนันทิกาบอกในเรื่องของขนาดเนี่ย
ค่ะ
S ก็คือจำนวนประชากร
ค่ะ
น้อยกว่า ห้าร้อย คน
ค่ะ
M ประชากรค่ะ ห้าร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพันคน
ค่ะ
แล้วก็ L ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพันหนึ่ง คนขึ้นไปนั่นเองคุณผู้ชม เพราะว่าจะได้ทำการจัดสรรงบประมาณที่เหมาะสมของแต่ละชุมชนเนี่ยให้ได้เหมาะสมแล้วก็ได้ใช้
ใช่ ค่ะ